ทำไมต้องเป็นผ้าโพกคราม เป็นความตั้งใจของพวกเราเองค่ะ ที่อยากนำความเก่าแก่ของลวดลายมาประยุกต์ให้เข้าถึงง่ายมากขึ้น แล้วรวมกับการทำผ้าออร์แกนิก ที่เลือกใช้ผ้าฝ้ายจากเชียงใหม่ และครามจากแหล่งทำครามที่สกลนครนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งลาย ผ้า และคราม พอมารวมกันกลายเป็นการส่งเสริมความเป็นไทย แต่แสดงออกมาในรูปแบบที่ใช้งานง่าย ดูทันสมัย และเจาะกลุ่มตลาดวัยรุ่นได้มากขึ้นค่ะ
ทำไมต้องเป็นลายอาณาจักรโบราณของไทย
ทำไมถึงเลือกเป็นผ้าย้อมคราม เนื่องจากสีครามเป็นสีย้อมธรรมชาติ ไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมเหมือนสีย้อมผ้าเคมีอื่นๆ ซึ่งผ้าที่ย้อมด้วยครามก็จะมีคุณสมบัติพิเศษ คือสามารถป้องกันผิวของผู้สวมใส่จากรังสีอัลตราไวโอเลตได้ มีกลิ่นหอมและมีสีที่สวยคงทน อีกทั้งการย้อมครามให้ได้สีที่สม่ำเสมอ ก็ต้องอาศัยจังหวะและประสบการณ์เข้ามาช่วย ซึ่งนับเป็นภูมิปัญญาไทยที่มีคุณค่าและมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง ทางแบรนด์จึงเลือกเอาครามมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ ลายอาณาจักรทั้ง 3 ลายที่เลือกมา เชื่อกันว่าทุกคนเคยได้ยินชื่อกันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ เราเลยเลือกดึงจุดเด่นของแต่ละอาณาจักรมาทำเป็นลายผ้า เมื่อมีคนสนใจซื้อก็สามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม ได้จากการ์ดที่มีอยู่ในกล่อง และยังกระตุ้นให้ผู้ซื้อได้รู้จักความเป็นมาของอาณาจักรต่างๆ ก่อนที่จะมาเป็นประเทศไทยอย่างในปัจจุบัน ที่มาของโลโก้แบรนด์ ตัวอักษร S และ R มาจากคำว่าสี ซึ่งเราซ่อนตัว I ไว้ในตัว R และสร้างความพลิ้วไหวให้เหมือนน้ำคราม ส่วนตรงหางของตัว R เลือกที่จะใช้สีน้ำเงินเข้มบนพื้นสีครีมเหมือนการนำน้ำสีคราม ไปย้อมกับผ้าฝ้ายที่มีพื้นเป็นสีครีมอ่อน และเลือกใช้ฟอนต์ที่ดูมีความโมเดิร์น เรียบง่ายในตัวอักษรด้านล่างโลโก้ ความหมายและที่มาของแต่ละลายนะคะ คอลเลกชันอาณาจักรโบราณของเรามีทั้งหมด 3 ลายด้วยกันค่ะ มาเริ่มจากอาณาจักรทวารวดีค่ะ สำหรับลายผ้าของอาณาจักรทวารวดีก็จะเป็นลายยักษ์แบกค่ะ ซึ่งเราได้แรงบันดาลใจมาจากภาพสลักรูปยักษ์แบก ที่พบได้บริเวณฐานของเจดีย์ในสมัยทวารวดีค่ะ ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างตามคติการแบกสวรรค์ ในความเชื่อทางพุทธศาสนาค่ะ ต่อมาที่อาณาจักรที่ 2 ค่ะ เป็นอาณาจักรละโว้ ลายผ้าก็จะเป็นลายเสาลูกมะหวดและลายดอกกลม ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากส่วนประดับต่างๆ บนปราสาทสมัยละโว้ ลายเสาลูกมะหวดจะมาจากลายลูกกรงหน้าต่างที่ทำเลียนแบบเครื่องไม้ ส่วนลายดอกกลมจะมาจากลายดอกไม้ที่ใช้ตกแต่งบริเวณทับหลังของปราสาท และสุดท้าย อาณาจักรล้านนา โดยลายผ้าก็จะเป็นลายปุรณคตะหรือลายหม้อดอกไม้ ที่พบได้มากตามผนังวัดในภาคเหนือ เพราะในสมัยก่อนเคยเป็นพื้นที่ของอาณาจักรล้านนามาก่อน ซึ่งรูปหม้อดอกไม้นี้เป็นสัญลักษณ์แทนความอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะ